You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สถานการณ์ของ wave 3นะครับว่าเรามองอย่างไรนะครับขออนุญาตไปที่อันแรกเลยนะครับคือต้องบอกว่า wave 3เนี่ยบ้านเรายังเกิดช้านะครับคือที่ที่เกิดเร็วสุดคือที่ยุโรป
อืม
นะครับยุโรปเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่นะครับเริ่มมีการเขาเรียกว่า rebound หรือว่าเด้งกลับขึ้นมานะครับสเกลตรงนี้เนี่ยก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่นะครับเทียบกับประชากร1ล้านคนนะครับเราจะเห็นว่าฝรั่งเศสเนี่ยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของยุโรปเลยที่มีการ
อืม
rebound กลับขึ้นมานะครับก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณเกือบๆ600 คนต่อ1ล้านต่อประชากร1ล้าน
อืม
นะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสวีเดนนะครับออสเตรียอิตาลีไล่ตามลงมานะครับแต่ว่านะครับสิ่งที่ เราเห็นก็คือว่ามาตรการในแง่ของการล็อกดาวน์ของแต่ละประเทศตอนนี้เนี่ยดูเขาเรียกว่า ไม่ได้สอดคล้องกัน 100% นะพี่เปรม
ฮะ
นะครับก็คือว่าโอเคแหละบางประเทศก็อาจจะมีการ implement ในเรื่องของเคอร์ฟิวนะครับในเรื่องของเขาเรียกว่า เน้นในเรื่องของ social distancing มากขึ้นนะครับมีการปิดผับบาร์คาเฟ่ ก่อน สองทุ่มครึ่ง นะครับแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่า ไม่ให้คนไปอยู่แออัดกันในที่เขาเรียกว่าสาธารณชนนะครับกิจกรรมที่เขาเรียกว่าเป็นคนหมู่มากก็งดไปนะครับซึ่งก็แต่ว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งครับพี่เปรมที่สวนทางกับชาวบ้านนะนี่ผมไฮไลท์มาสีแดงก็คือสเปน
ฮะ อืม ครับ
นะครับถ้าดูตัวเลขของสเปนเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขของสเปนเนี่ยมันลงมาเรื่อยๆ
ฮะ
นะครับแล้วลงมาแบบจากประมาณ หลายร้อยคือเกิน600เนี่ยตอนนี้ลงมาอยู่ในระดับที่แบบอยู่ประมาณ100กว่าคนต่อเขาเรียกว่าประชากร1ล้าน
ครับ
นะสเปนบอกว่าเขาจะลดระดับความเข้มงวดลงแล้วก็เปิดรับนักท่องเที่ยวในยุโรปให้เข้าประเทศ
อ่าคือ คนอื่นนี่ดูเข้มขึ้นแต่ของสเปนเขาดูจากตัวเลขเขาบอกว่าเออ
ใช่ เขาน่าจะ
เขาอยากจะ welcome ให้กับคนต่างประเทศเข้ามาโอเคครับผม
คนยุโรป ใช่ซึ่งก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลท่องเที่ยวพี่เปรมเพราะว่ายุโรปเนี่ย หน้าท่องเที่ยวจะเริ่มตั้งแต่สปริงก็คือเดือนเมษายนนะแล้วเข้าสู่หน้าร้อนช่วงประมาณพฤษภามิถุนา
อ่าโอเค แล้วโซนเขาก็จริงๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวของทางเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ยุโรปที่ของเขาด้วยโอเค
ใช่ จริงๆเนี่ยที่พูดสเปนขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันมี implication กับหุ้นตัวหนึ่งในตลาด
อ่า โอเคโอเค
นะครับก็คือตัวของมินนะครับเพราะว่า
ฮะ
มินเนี่ยเขามีโรงแรมตัว NH Hotel อยู่ที่สเปนพอสมสัดส่วนพอสมควรนะฮะซึ่งก็คิดว่าคงเขาเรียกว่า Impact คงไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเกิดสเปนเขาเรียกว่าเตรียมที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับผมคิดว่าอันนี้คือภาพของยุโรปนะครับเดี๋ยวเรามาดู ในโซนของเอเชียบ้างนะครับอันนี้ผมยืม
อืม
presentation มาจากทางสบคนะครับ ในเอเชียเราเนี่ยอันนี้คือเรียงตามจำนวนเขาเรียกว่าผู้ป่วยสะสมนะครับ ก็คือต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งที่เห็นการระบาดระลอก3นะฮะแล้วก็มีจำนวนผู้ป่วยสะสมเยอะ จำนวนเคสใหม่ๆเยอะก็คืออินเดีย นะครับเดี๋ยวจะมีกราฟให้ดูนะครับรองลงมาก็จะมีอย่างเช่นอินโดนีเซียนะครับที่ก็มีจำนวน new case ก็ยังสูงอยู่นะครับยังกดไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับปากีสถานนะครับก็เร่งตัวขึ้นมาในช่วงหลังนะครับ
ฮะ
ฟิลิปปินส์นะฮะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็คือ 8,000 กว่าคนนะต่อวันตอนนี้นะฮะแล้วก็ อีเวนท์ที่เหลือเนี่ยก็ยังกดไม่ค่อยลง นะครับของไทยเราเนี่ยเมื่อวานเนี่ย report เคสใหม่นะครับอยู่ที่ 250 เคส
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราไปดูรายละเอียดนะครับต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยจะต่างจากรอบ2พี่เปรม
ตรงไหนเอ่ย
รอบ2เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังจำได้เนี่ยตอนที่เคสมันระเบิดเนี่ยมันระเบิดที่โรงงาน แล้วก็ตลาดอาหารทะเลที่สมุทรสาคร
อ่าครับ
นะครับแต่รอบใหม่นี้เนี่ยมันเป็นการระเบิดที่เขาเรียกว่าใจกลางของประเทศก็คือกรุงเทพ
อืม
นะครับก็คือว่าใน250คนเนี่ยเราพบว่าตรวจเจอในกรุงเทพเนี่ยปาเข้าไป156คน นะครับใน 156คนเนี่ยก็คลัสเตอร์หลักๆก็จะมาจากย่านเขาเรียกว่าท่องเที่ยว
อ่า แหล่งท่องเที่ยว
นะฮะในทองหล่อ
เอกมัยทองหล่อแถวนั้นครับอืม
ใช่ นะครับแล้วก็เราคาดการณ์ว่านะฮะตัวเลขจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ในแง่ของการระบาดในระลอกใหม่เนี่ยเท่าที่ตรวจเมื่อวานนั้นประมาณ100กว่าเคสเนี่ยเป็นเคสที่ไม่แสดงอาการครับพี่เบม
เอออันนี้ก็คือเป็นตัวเลขหนึ่งเหมือนกันที่ทางพวกหมอหรือนายแพทย์ต่างๆเริ่มบอกว่ามันมีความเสี่ยงนะที่คนที่ไม่มีอาการไปสัมผัสก็ติดเชื้อแล้วเนื่องจากตัวเองไม่รู้ตัวก็เลยยังทำงานหรือว่าใช้ชีวิตปกติมันก็มีโอกาสที่จะติดจะไม่เหมือนตอนรอบแรกๆพอติดแล้วมีอาการเนี่ยแป๊บเดียว
ใช่ จะแพร่เชื้อ ใช่ครับ
control ค่อนข้างจะเห็นชัดหน่อยงั้นรอบนี้จะมีเขาเรียกนะแฝงแฝงใช่ไหมครับไม่ได้มีอาการออกมาตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนห่วงว่าจะเป็นตัวกระจายค่อนข้างจะแรงครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ถัดไปเนี่ยคงต้องตามเฝ้าดูต่อเพราะว่า เรากำลังเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์
เออทำให้ไม่สนุกเลย <laughs> ช่วงนี้ดูเงียบเงียบไปแล้วสงสารสงสารคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวรวมทั้งเนี่ยร้านอาหารเริ่มโดนแล้วนะครับที่
ใช่ ใช่ครับ
control เยอะขึ้นอะไรพวกนี้ครับผม
อันนี้เป็นตัวเลขในต่างประเทศนะครับก็ในเอเชียนะครับเราเห็นอินเดียเนี่ยเจอ wave 3แล้วก็ดูท่าทางจะหนัก
อืม
เผลอๆหนักกว่า wave แรก
ขึ้นมาแซงละอ่าฮะเริ่มจะแซงครับ
ใช่ครับแล้วก็ อินโดนีเซียก็ยังกดไม่ค่อยลงเท่าไหร่
อ่า
นะครับฟิลิปปินส์นี่ wave 3นี่หนักกว่า wave แรกชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็ปากีสถานเนี่ยก็ wave 3เนี่ยมันหนักกว่า wave 2นะครับแต่ว่ายังไม่เท่า wave แรก
อืม
นะครับของเมืองไทยเราก็คงต้องตามดูนะเพราะว่า wave 2ของบ้านเราเนี่ยอาจจะหนักกว่า wave แรกนะเพราะว่าเรามีในส่วนของแรงงานต่างด้าวที่ติดกันพอสมควร
ครับ
นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ว่า จำเป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยเราควรจะต้องกังวลแค่ไหน
ฮะ
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยมีการสั่งปิดสถานบันเทิงไปแล้วนะครับก็เริ่ม6ถึง19 เมษายนนะครับแล้วก็จังหวัดก็กรุงเทพนะครับแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยก็ห้ามขายเหล้า นะครับแล้วก็จะให้เปิดได้ถึง3 ทุ่ม
อืม
นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นการแบ่งโซนนะครับเราคาดการณ์ว่าคือตอนนี้เนี่ยการระบาดเนี่ยคือสีเขียวเนี่ยคือไม่เจอนะฮะผู้ติดเชื้อใหม่แต่ว่าสีแดงสีเหลืองนี่ก็คือเริ่มเขาเรียกว่ามีการเฝ้าระวังมากขึ้นแล้วสีแดงเข้มก็คือว่าระวังสุดๆนะครับตอนนี้ที่ผมฟังข่าวเนี่ยเหมือนกับว่ามีบางจังหวัดนะครับอย่างบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้ประกาศแล้วว่า นักท่องเที่ยวที่เดินทางจากกรุงเทพไปที่บุรีรัมย์เนี่ยต้องทำ state quarantine 14 วัน
โอ้อ่า
ใช่ก็คือเริ่มละ
เขาคุมของเขา
เขาคุมของเขาละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ารอบนี้ก็คงคล้ายๆกับรอบ2ก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยคงไม่ได้สั่งล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะครับแต่ว่าคงคุมเป็นโซนแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า
ครับ
partial lockdown
อืม
นะครับแล้วก็ กิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังเดินหน้าต่อไปได้
ฮะ
นะครับเพียงแต่ว่า รอบนี้เนี่ยคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดในเมืองหลวงก็คือในกรุงเทพ
ถ้ามองจริงก็5จังหวัดก็คือกรุงเทพและปริมณฑล
ใช่
อันเนี้ยอยู่ตรงนี้เป็นกลุ่มที่เป็นพื้นที่สีแดงอยู่ในช่วงนี้ครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจากจุดนี้ไปถึงหลังสงกรานต์เนี่ยตัวเลขตรงนี้อาจจะต้องโฟกัสมากขึ้น
อืม
นะครับ ผมไป ดึง Presentation ของแบงก์ชาตินะครับที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยเคยทำผลกระทบในรอบ2นะครับมาดูว่า ในแง่ของการวิเคราะห์ตอนที่เกิดรอบ2เนี่ย เขาดู factor อะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์ว่ารอบนี้รุนแรงหรือไม่รุนแรง
ครับ
นะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่า ความรุนแรงและระยะเวลาการระบาดนะฮะอันนี้เนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลแล้วนะฮะว่า มันจะเขาเรียกว่า effective แค่ไหน
ฮะ
นะครับซึ่งผมคิดว่าแน่นอนถ้าเกิดเราไม่ล็อกดาวน์แบบทั้งประเทศเนี่ยล็อกดาวน์เป็นจุดเป็นจุดไปเนี่ย มันคงต้องใช้เวลามากกว่าแบบ full scale
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยผลกระทบกับเศรษฐกิจเนี่ยไม่มาก นะครับ ความสามารถในแง่ของสาธารณสุขนะครับต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยเรามีการเตรียมพร้อม มากกว่ารอบที่แล้วเยอะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมมีตัวเลขให้ดูนะครับแล้วก็ ในแง่ของตัวเขาเรียกความเชื่อมั่นของผู้บริโภคแล้วก็นักลงทุนเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าตอนนี้คนไม่น่าจะแพนิคนะพี่เปรม
คงกังวลมากขึ้นแต่ถ้าเทียบกับตอนระลอกแรกที่มาเนี่ย ทั้งกลัวทั้งไม่อยากออกไปทำอะไรตอนนี้ผมยังเห็นโอเคแหละเริ่มเห็นคนพูดถึงกันมากขึ้นแต่เราใช้ชีวิตในเดินห้างหรืออะไรเนี่ยยังเห็นกันอยู่ครับยังไม่ถึงขั้นว่าหนักเท่ากับรอบแรกนะครับ
ครับ อืม ใช่ ใช่ครับแล้วก็ ตัวของเขาเรียกว่า ประเทศคู่ค้าในภาพรวมเนี่ยไอการส่งออกอะไรต่างๆเนี่ยยังทำได้ปกตินะครับแต่ว่าอาจจะมีบางภาคเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของเขาเรียกว่าค่าคอนเทนเนอร์ที่มันแพงหรือว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าการนำเข้าส่งออกในบางจุดเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคจากเรื่องนี้นะครับแล้วก็โอเคเรื่องนักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
รอบนี้กับรอบที่แล้วคงไม่ต่างกันเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดเต็มที่
อ่า ครับ
นะครับอันนี้ที่ผมบอกไว้นะครับก็คือว่า capacity ของเมืองไทยเราตอนนี้มีความเตรียมพร้อมมากๆนะครับเราสามารถที่จะตรวจหาผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยได้ประมาณ 50,000 คนต่อวัน
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว capacity ของเตียงนะครับในโรงพยาบาลเนี่ยก็สามารถที่รองรับได้ถึง 20,000 เตียง
ครับ
นะครับตัวเลขล่าสุดที่ผมไปดูจำนวนผู้ป่วยสะสมนะครับในโรงพยาบาลตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,500 คน นะครับก็ยังไม่ถึง 10% นะฮะของเตียงที่มีอยู่
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นคราวนี้ต้องลุ้นว่า คืออย่างน้อยเนี่ยเท่าที่สังเกตดูเนี่ยถ้าเกิดไม่มีอาการนะฮะก็ไม่ต้องไปนอนเตียงโรงพยาบาล
กำลังจะมองมุมนี้เหมือนกันก็คือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการงั้นถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเจอจริง
ใช่ อืม
ก็พักอยู่ที่บ้านกักบริเวณในพื้นที่ส่วนตัวไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้เข้าไปถึงแบบช่วงแรกๆที่ว่าหนักต้องใช้อุปกรณ์ช่วยทางด้านการแพทย์
ใช่ ใช่
อันนั้นก็น่าจะโอกาสที่จะขึ้นไปจนถึงขั้นเต็มเตียงระดับ 20,000 นี้น่าจะยังยากอยู่แต่นี้ก็ต้องติดตามนะไม่ได้บอกให้แบบชะล่าใจขนาดนั้นฮะ
ใช่ครับ คือถ้าผมคิดว่าอย่างนี้พี่เบมคือ
ครับ
ให้ผมอ่านใจรัฐบาลก็คือว่าถ้าเกิด capacity ของระบบสาธารณสุขเนี่ยยังไหวเนี่ย
อืม
การทำแบบ full scale ทั้งประเทศไม่น่าเกิด
ครับ
นะครับตรงเป็น partial เป็นจุดเป็นจุดไปนะฮะแล้วก็ดูในเรื่องของ capacity ของระบบสาธารณสุข
ฮะ
นะครับ ในแง่ของผลกระทบนะครับที่ชัดเจนจริงๆก็จะเป็น service sector นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ธุรกิจค้าปลีกนะครับหรือว่าภาคบริการอันนี้กระทบหนัก
อืม ฮะ
นะครับเพราะว่า ผู้บริโภคก็มีความมั่นใจอาจจะน้อยลง
อืม
นะครับ ทำงานที่บ้านอยู่บ้านมากขึ้นนะครับก็อาจจะลดการออกไป นอกบ้าน นะครับก็คือสั่งของอะไรทุกอย่างก็เกิดขึ้นในบ้านนะครับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยกระทบไม่มากเลยนะเพราะว่ายังรันได้ตามปกติ
อืม
นะครับส่วนภาคอสังหาเนี่ยก็จะมีอุปสรรคในแง่ของการที่ลูกค้าเข้าไปเยี่ยมชม ไซต์ต่างๆนะครับแต่ว่าเราคิดว่าก็ยังพอขายกันได้ นะครับเหมือนรอบปีที่แล้วก็จะเห็นว่าพอมีเวฟ2เนี่ย ก็ไม่ได้กระทบมาก
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น บทเขาเรียกว่าที่แบงก์ชาติเนี่ยเขาศึกษานะครับแกนนี้ก็คือว่า คือสถานะของตัวรายได้นะครับของ sector นั้นๆนะฮะก่อนการระบาด ระลอกใหม่ว่าดีหรือแย่นะครับแล้วก็แนวโน้มรายได้ในช่วงที่มีการระบาดระลอกใหม่ นะครับว่ามันจะแย่หรือว่าดีนะครับก็คือถ้าเกิดว่ายิ่งอยู่ด้านบนก็คือหมายความว่า สถานะของรายได้ของอุตสาหกรรมเหล่านี้ก็ดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับเกิดระลอกใหม่ก็ไม่ค่อยมีผล
ครับ
นะครับถ้าอยู่ในโซนล่างๆตรงนี้ก็คือว่า ก่อนการระบาดระลอกใหม่เนี่ยแย่อยู่แล้ว
อ่า
นะครับแล้วก็มาเจอระลอกใหม่เนี่ยยิ่งซ้ำเติม
ก็จะรับกระทบเยอะด้วยนะฮะครับ
ใช่นะครับเราก็เห็นว่า sector ที่แทบจะไม่เขาเรียกว่าไม่กระทบเลยนะครับก็อย่างเช่นนะครับตัวของขนส่งสินค้าเนี่ยอันนี้ค่าระวางเรืออะไรต่างๆนานาก็ถือว่าค่อนข้างดีมาก
อืม
นะครับในเรื่องของธุรกิจพวก สินเชื่อรถบรรทุกอะไรพวกนี้ก็มีความต้องการสูงเพราะว่า ยิ่งคนอยู่บ้านสั่งของออนไลน์เยอะก็ยิ่งต้องมีความต้องการในแง่ของโลจิสติก
อ่าโลจิสติกก็ต้องการใช้รถใช้อะไรเพิ่มขึ้นอ่าครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น sector นี้ไม่กระทบเลยนะครับยานยนต์เนี่ยจะกระทบบ้างในเชิงของเขาเรียกว่า ช่วงนี้ที่มีเรื่องของการขาดแคลนชิ้นส่วนแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับโควิดระลอกใหม่
ฮะ
นะครับเพราะว่าจริงๆผู้บริโภคเองก็มีเงินเหลือเก็บค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าการ spending รอบนี้อาจจะ delay ไปบ้างแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์ก็เป็นในทิศทางเดียวกันก็คือคงกระทบไม่มากนะครับ
อืม
sector ที่อาจจะดูกังวลมากขึ้นก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบแต่ว่าถ้าเกิดระลอกใหม่เนี่ยแล้วมันเกิด extend ยาวขึ้นนะฮะหรือว่ามาเกิดอย่างใน
อ่า
CBD อย่างเงี้ย
ครับ
ที่คนกรุงเทพ เขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของเขาเรียกว่า
ของไทยแหละของประเทศไทยครับ
ภาคบริการเนี่ย อันนี้ผมว่าต้องระวังมากขึ้น นะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ พวก retail นะห้างร้านอาหารพวกนี้ผมว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่าได้รับผลกระทบ
ฮะ อืม
นะครับส่วน sector ที่แย่อยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าอันนี้พอรัฐบาลเขามีมาตรการในเรื่องของ soft loan ในเรื่องของเขาเรียกว่าแผนการฉีดวัคซีนผมว่าก็ แค่รอว่าจะฟื้นเมื่อไหร่
ครับ
นะครับก็คือหลักๆก็เป็นพวก service sector ท่องเที่ยวขนส่งที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว นะครับ โอเคครับอันนี้ก็มาถึงตัวเลขตลาดผลกระทบของ third wave หรือระลอก 3 ต่อตลาดหุ้นทั่วโลก
อืม
นะครับ วิธีการอ่านชาร์ตอันนี้นะครับคุณผู้ฟังก็คือว่า ผมจะดูว่าก่อน third wave เนี่ย index อยู่เท่าไหร่นะครับเกิด third wave เนี่ยไป bottom ที่จุดไหนนะครับแล้วเราก็หาดูว่าเนี่ย impact มันเท่าไหร่ แล้วก็เทียบกับระหว่าง index ปัจจุบันกับ index ในช่วง ก่อน third wave ว่ามันกลับมาเท่าเดิมหรือยังนะครับก็จะพบว่าในยุโรปนะพี่เปียนจะเห็นเลยว่า
ครับ
พอเกิด third wave เนี่ยจริงๆหุ้นไม่ได้ลงเยอะนะครับลงแค่ประมาณ
อืม
1% ถึง 2% นะครับ
ฮะ
แล้วก็พอตอนนี้จริงๆคือ third wave มันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่า level ของ index ปัจจุบันเนี่ย rebound กลับขึ้นมาสูงกว่าก่อน third wave แล้ว
ก็คือตอนช่วงก่อนเกิด third wave สมมติ index ผมเทียบเอาตัวแรกสุด CAC ของเยอรมันก็
ครับ
6,000 กว่าจุด
ครับของฝรั่งเศส
ลงมาแค่นิดเดียว ขอโทษทีของฝรั่งเศส DAX ของเยอรมันโอเค
ใช่ครับ
CAC ของฝรั่งเศสจาก 6,000 กว่าจุดลงมาแค่ 5,900 กว่านี่คือลงเยอะสุดของเขาเหมือนกันนะ 1.9% คนอื่นเขา 1% แต่ตอนเนี้ยฟื้นกลับมาดีกว่าก่อนที่เป็นระลอก
ใช่ครับ ก่อน third wave แล้วใช่
3 ระบาดละก็คือสั้นไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็กลับมาสู่ภาวะที่สูงกว่าเดิมแล้วอันนี้คือที่น้องบิ๊กพยายามไฮไลท์ว่ามันกระทบจริง
ใช่ ครับ
แต่ลงไม่เยอะแล้วตอนนี้ก็กลับมาฟื้นตัวหมดแล้วในทางของยุโรป
ใช่ครับแต่ว่าในฝั่งเอเชียเนี่ยภาพมันตรงข้ามกับพี่
ครับ เห็นอยู่ยังเห็นตัวเลขอยู่
คืออินเดียนะฮะเราดูการระบาดที่เห็นเมื่อกี้ที่เราโชว์เนี่ยไอ้ third wave เนี่ย เขาเรียกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปเปิดขออนุญาตเปิดดูอีกทีหนึ่งนะฮะจะให้คุณผู้ฟังจะได้เห็นตัวเลขตามไปด้วยนะฮะ เนี่ยครับคืออินเดียเนี่ยก็คือ
อืม
third wave เนี่ย ก็คือกลับมาใกล้เคียงหรือว่าสูงกว่า ระลอกแรกนะครับอินโดยังกดไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับกดมาระดับหนึ่งแต่ก็ยังสูงอยู่นะฟิลิปปินส์เนี่ยสูงกว่า
ครับ อืม
first ระลอกแรกระลอก2นะครับปากีสถานก็ขึ้นมาสูงกว่าระลอก2แต่ว่า เขาเรียกว่ายังไม่เท่าระลอกแรก
อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตัว impact ของตลาดหุ้นนะครับเราจะเห็นเลยว่าอินเดียเนี่ยติดลบจากจุดก่อนหน้านี้คือประมาณ 4% กว่า
ครับ
นะครับ อินโดก็ประมาณ 5% กว่า นะครับ ฟิลิปปินส์ก็ประมาณเกือบ 5%
อืม
นะครับแล้วก็ ปากีสถานเนี่ยก็ลบเกือบ 4%
อ๋อหมายถึงโซนทางเอเชียนี่ติดลบไปสัก 4%ขึ้นแต่ที่ทางยุโรป
ลบหนัก ใช่
1-2%นั้นตัวเลขมันต่างกันอยู่
ใช่ ผมว่าจุดแบ่งเลยพี่เปรมคือเรื่องของความว่องไวหรือความรวดเร็วในการฉีดวัคซีน
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปดูประเทศที่มีการว่องไวเขาเรียกว่าฉีดวัคซีนได้เร็ว จำนวนโควิดเคสเนี่ยมัน ลดลงไปเกือบหมดเลย
ครับ
อย่างเช่นอิสราเอลนะครับอังกฤษ
อ่า
นะครับออสเตรเลียก็ตัวเลข new case ก็ไม่มีน้อยมากนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยคือด้วยการที่เรายังรอวัคซีนช้าเนี่ยเป็นความเสี่ยง
อ๋อวันน้องบิ๊กพูดไปวันนั้นยังตกใจอยู่ตัวเลขการกระจายยังไม่ถึง
ครับ
1%สำหรับการฉีดวัคซีนเนี่ยค่อนข้างจะต่ำถ้าเทียบกับคนอื่นเขาฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ของเรากว่าจะเริ่มฉีดกันจริงจังเนี่ยคือช่วงไตรมาส2นะครับที่เราจะเห็นการ
อืม
roll out วัคซีนเดือนหนึ่งประมาณสัก10ล้านโดสนะครับในไตรมาส2ก็คือ
ครับ
จริงๆไม่ใช่เมษานะครับไตรมาส2ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือเริ่มจริงๆจังๆคือพฤษภามิถุนาย
อืม
นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเมษาเนี่ยคนไทยก็ต้องระมัดระวังตัวเองกันไปก่อนนะในช่วงนี้
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาตัวเลขเอาค่าเฉลี่ยแล้วกันพี่เปียงเอาแบบกลางๆค่าเฉลี่ยเนี่ย
ครับ
downside เนี่ยเรามองประมาณสักเกือบ 3%
อืม
นะครับถ้าเราตัวเลข downside 3%ไปคูณกับ index นะฮะตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่15เขาเรียกว่าประมาณเกือบ 1,600 เนี่ย
ครับ
แนวรับเนี่ยผมคิดว่าประมาณ 1,550
ก็ตีซะ1,600ลบไปสัก50จุดคือ3%ของ1,600ประมาณนั้นอ่าฮะครับ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็มันก็จะสอดคล้องกับตัว yield gap ที่เราเคยเล่าไปให้ฟังในรอบที่แล้วนะครับว่าถ้าลบ1 SD เนี่ยมันคือ 1555 นะครับแล้วก็ถ้าลงไปลึกหน่อยก็คือลบ
อืม
0.875 SD เนี่ย
ครับ
คือ 1,503 นะครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนที่จะไปเทคนิคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้จบเลยนะพี่เปรมเนาะแล้วเดี๋ยว
ดีๆจะได้ทีเดียวนะครับจะได้ขยับทีเดียวเลยครับ
ไปเทคนิคทีเดียวเลย อันนี้ก็เป็นหุ้นที่เราคิดว่าน่าจะลงนะครับวันนี้ก็คือ Impact จากเรื่องของตัว
อ่า ครับ
เขาเรียกว่า third wave นะครับก็พวก tourism นะครับ bank energy นะฮะตัวของห้างนะครับร้านอาหารนะค้าปลีก
อืม อืม อืม
นะครับนิคม
ฮะ
เอาโรงพยาบาลที่เน้นลูกค้าต่างชาตินะครับ
โอเค
media นะฮะแล้วก็รถไฟฟ้านะเพราะคนทำงานที่บ้านแล้วก็คงใช้รถไฟฟ้าน้อยลง
ครับ
นะครับ ส่วนคนที่ได้ประโยชน์นะครับในระยะสั้นเนี่ยเราก็
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นอาจจะมีแรงเก็งกำไรระยะสั้นๆนะพี่เปรมแต่ว่าผมก็คิดว่าคงประมาณเล่นได้ประมาณแบบอาจจะสัปดาห์หนึ่ง
ฮะ
สั้นๆนะครับ
ตัวระลอกสองก็มีเล่นอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะไม่ได้ขึ้นเยอะแต่ก็ได้
เล่นอยู่บ้างไม่ได้ขึ้นเยอะ
sentiment ว่าโอเค
ใช่
พวกไอตัวโควิดกลับมาใหม่ถุงมือกับตัวราคายางกลับมาเล่นกันสักช่วงสั้นๆประมาณนั้น
ใช่ ใช่ก็จะมีอย่างเช่นพวกถุงมือยางนะครับ
ได้ ครับ
ธุรกิจที่ได้ประโยชน์จาก work from home
อ่า
นะครับตัวของโลจิสติก
โลจิสติกครับ
นะครับเพราะว่าการขนส่งเนี่ยมันน่าจะเยอะขึ้น
อืม ฮะ
นะครับ ประกันที่ขายพวกประกันโควิด
โอเคอันนี้พอเห็นภาพฮะ
นะครับ แล้วก็ตัว AMC นะฮะก็หนี้เสียอาจจะเยอะขึ้น
ครับ โอเค
นะครับผมมีประเด็นสุดท้ายทิ้งท้ายไว้นิดเดียวนะครับคือเมื่อคืนเนี่ยมีการเขาเรียกว่า IMF มีการปรับประมาณการ GDP โลกขึ้น นะครับก็ปีนี้เนี่ยเขาปรับขึ้นจาก 5.5 เป็น 6%
อืมฮึ
นะครับแล้วก็ปีหน้าก็เอาขึ้นเล็กน้อยนะ 0.2% นะขึ้นมาเป็น 4.4
ครับ
นะครับแต่ตัวเลขที่น่าสนใจพี่เบลเป็นของเมืองไทย ของเมืองไทยเนี่ย ของปี 2021 เนี่ย IMF ปรับลงเล็กน้อยนะครับจาก 2.7%เนี่ยลงไปเหลือ 2.6%
ครับ
นะครับแต่
ปีหน้าเขาคาดว่าจะโตดีขึ้นใช่
GDP ปีหน้า เขาขึ้น จาก
1%แล้วนะถือว่าสูงครับผม
4.6 เป็น 5.6 นะครับและนี่คือปีหน้าเนี่ยแซปีหน้า GDP ของเมืองไทยเนี่ยจะสูงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย รอบนี้เนี่ยถ้าเกิดหุ้นลงจากเรื่องของตัวthird wave เนี่ย
อ่า
ผมว่าน่าซื้อกลับมาก
อืม
นะครับเพราะวิเคราะห์รวมกับวันจันทร์ที่เราคุยกันเรื่องที่ว่า flow ของฝรั่งเนี่ยกำลังรออยู่รอจังหวะเข้ารอบใหม่
ครับ อ่า
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า นักลงทุนที่พอร์ตว่างแล้วหรือว่าอาจจะมีการ short against port ไปก่อนหน้านี้เนี่ยผมว่าเล็งแนวรับดีๆนะฮะน่าสนใจมากในแง่ของ medium term to long term คือปีหน้า
อืม
นะครับ ของผมเนี่ย
วันนี้ผมไม่แน่ใจครับเมื่อสักครู่นี้เอาดูตัวเลขของไทยเนี่ยส่วนหนึ่งผมไม่รู้ว่าตอนที่
น่าจะจบละ ครับ
IMF ก็พูดถึงเนี่ยมีพูดไหมว่าที่จะโตจาก 2.6 มา 5.6 เนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวของไทยเปล่าที่ใช่ไหมเพราะปี
ใช่ครับพี่เบมจาก 4.6 มา 5.6 เนี่ยผมคิดว่าหลักๆคือท่องเที่ยวเลย
ใช่ เพราะปีนี้ทั้งปีคือผมเดาว่า IMF คงคาดการณ์ว่าแทบจะไม่ได้อะไรฟื้นตัวเท่าไหร่ถ้าปีหน้าน่าจะฟื้นตัวเต็มที่ตัวยอดเลยขยับงั้นผมว่าเป็นกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะที่ถ้ามองว่าปีนี้อาจจะยังดูแย่ๆอยู่แต่ปีหน้าโตเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดูน่าสนใจตอนช่วงลง
ใช่ ใช่ เต็มที่ ใช่ ใช่ คือวัคซีน play อ่ะ
อืม
จุด นอกจากจุดเรื่องของ third wave แล้วเนี่ยงบไตรมาสเนี่ยเขาก็ยังคงไม่ค่อยดีนะ
อ่ะถูกครับยังเห็นภาพอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าโอกาสในการเก็บหุ้นเนี่ยน่าจะใกล้ๆแล้วล่ะแถวๆนี้แหละ
อ่าได้
ใช่ใช่ในประมาณนี้ครับพี่เปล